เธอรักเธอเลือกแล้วเธอเสือกใสไล่ส่ง เธอคงเห็นฉัน เปรียบปานเหมือนก้นบุหรี่ พอได้สูบแล้วทิ้ง ทิ้งไม่ไยดี ใช้เท้าขยี้ ขยี้ได้อย่างเลือดเย็น เธอรักเธอเลือกแล้วเธอเสือกใจไล่ส่ง ฉันเองก็งง ฉันงงเหมือนโดนค้อนเข็น ฉันยังอ่อนเดียงสา รู้ใครไม่เป็น ฉันเปรียบฉัน เด็กเพิ่งจะหัดเดิน โถ น่าจะช่วย หรือกลัวเพื่อนฝูง เขาจะขัด หรือใน หัวใจเธอมีแต่เงิน เงิน เกินเนื้ออุดมการณ์ เธอรักเธอเลือก แล้วเธอไปไหนกลับ ฉันเองยอมรับ